สบายดีทุกคน จากไทยสบายดียามแลงเนาะทุกคน วันนี้จะพาลงไป ที่ สวนคือเก่านะทุกคน พามาเบิ่งแม่ฮักข่อยเพิ่นกำลังหดผักอยู่คือเก่าดุอีหลีเออ ดุอีหลีนะจ๊ะเนาะ แม่นบ่บ่แนวเจ้าบ่นี่ฮะ โอ้หลายดีนะแม่ฮักข่อยพี่น้อง ใช่เบิ่งแม่นั้นผักเขาแม่ฮักบ่ยึดคือเก่าเนาะเมื่อวานนี้ เพิ่นบ่ทันขุดหมดพี่น้องมื้อนี้ขุดบ่แล้วเนาะใช่เบิ่งพี่น้อง นี่ทุกคน เพิ่นขุดแล้วบ่แล้วเนาะนานตัวที่เห็นเมื่อวานนี่นะ วานนี่ขุดนานบ่ทันขุดพี่น้องทางกลางอะตอนนี้ขุดเรียบร้อยแล้ว แม่ฮัก ดูได้พี่น้องเอ้ยเพิ่น บ่จิตก็หาก็แล้วเวียกหาก็ลงมาสวนทุกคน หาก็มาแต่เวียกหาก็มาแต่งานนี่ล่ะ <laughs> มาเบิ่งเพิ่นขุดนานผักพี่น้องโอ้ว้าว เก่งขนาดน้อยๆก็ได้ทุกคน เห็นบ่ผมมาแล้ว สายไฟขาดบ่หรือจังได ฮะ เออเฉพาะจึงหิวเนาะสายไฟขาดทุกคน แม่นบ่มันขาดอยู่เนี่ยมันขาดแค่ถึงพู้นแล้ว
บ่ขาดแท้ นี่ละอันแดงแปลง
นี่เด้หด สิเป็นขายที่นี่เนาะแม่นบ่ โอ้พิลึกอีหลีแม่ฮักข่อยนี่ดุอีหลี <laughs> ดุจังเลยดุมั่นจังเลย ผู้พี่น้องนั่นพักเพิ่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนานเด้อพี่น้อง ถึงเบิดหกนานเพิ่นปลูก มีผักบัวหลายผักบัวเท่านั้นน่ะ นั่นนี่จะเป็นผักเสริม ทางนั้นก็ผักบัวทางนั้นสองด้านนั่นน่ะมีขี้แกบมาพี่น้องนะ ปลูกผักบัวขาย วันนี้ฝนตกพี่น้องบรรยากาศอยู่ที่เซโนก็ได้บ่พี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศครึ้มๆตกนิดนึงตอนเที่ยงก็ได้ตากเครื่องพอดีเปียก นะมาแล้วพี่น้อง คือเก่าอยู่ที่สวนคือเก่าวันนี้พี่น้อง อี พี สอง <laughs> พาไปหัก พามึงไปหักหดผัก
เหนื่อยแล้วหดผักบ่มีได้
ดูมั่นขยันเพียรคลีแม่ฮักเนี่ย โอ้
ได้หดแล้ว
ได้เป็นเพบ่แม่ฮักบ่
ใช้ไฟขาดนั่น
อืม
มันใช้ไฟขาด
อดเอาอดเอา อดเอานำก็ได้ ให้ไอ้แดงมาแปลงให้เด้อ สร้างไฟในตำนาน
เหนื่อยละ สิได้ลุก
หนึ่งนาทีตักแหตึกแหก่อน ได้อยู่บ่นาที มีแต่หอยบ่ ก็แก๊กก็แก๊กมีแต่หอยทุกคน
ตึกแหเอาหอย
โอ้หอยหอยกระลายเด้อคน หลายเติบ เกะกะไม่หักไอ้
ทำหาทำหัว
นี่พี่น้องน้อง ช่วงนี้ฝนตกน้ำมันจะน้ำลายนิดนึง อืม เลาะสวนทุกคนวันนี้ สวนหกมันจะหกอันหนึ่งมันยามฝนนะ มะฮุ่งผูมา มะฮุ่งผูมันจะมีดอกมันนะ จะบ่เป็นหมากนะ เราสวนเหมือนเดิมวันนี้ทุกคน วันนี้ฟักติ้วทุกคน ฟักติ้วบ้านเฮาอะไรพี่น้องกินกับ ลาบกับก้อยอะไรนะ มันจะเป็นน้องปลาดุก ปลาดุกพันธุ์ น้องปลาดุกพันธุ์พี่น้องน้องเลี้ยงปลาดุกพันธุ์ เราจะพาไปเลาะอันเบิ่งคอนนิ้วพี่น้อง เดี๋ยวคอนนิ้วบักวานซืน บักวานซืนนี่ทุกคน นี่นี่ บักวานซืนนี่บ่ได้ สนิเมียนนะ สิมาเลาะคอนไต่คอนนิ้วลิ้นกัน เดี๋ยวพี่น้อง โอ้โหทุกคน ตอนนี้อยู่ที่คอนนิ้วทุกคน ไต่คอนนิ้วลิ้นวันนี้ปึ๊บ ปึ๊บนะเฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าเออเออ โอ้โห บรรยากาศอยู่ที่คอนนิ้ว ธรรมดาปีนต้นงิ้วนะทุกคนมันนี้บ่ได้ปีนมามา มามาไต่ ไปหยอกนะทุกคนนะไปที่ปีนต้นงิ้วทุกคน บักไว้มันคันบ่บักมันสิหักทับ คือกันเพราะมันดอกล่ะ นะทุกคนนี่ ไต่ลิ้นทุกคน ไต่ข้อนิ้วลิ้น อือฮึ อือฮึอือฮึ